วันนี้เราก็จะมาสุ่มชุดใหม่นะครับ โอ้โห โคตรงาม เป็นไอดีของคุณวินเนอร์นะครับผม เขาให้เรามาสุ่มในวันนี้ ไม่รู้ว่าเราจะหมดกันกี่เพชรนะครับ เขาบอกว่าขอมันมานเด้อ <laughs> ไปดูเลยครับว่าจะหมดกี่เพชร เรามี 2,951 เพชรนะครับ ไปดูกันเลยครับว่าเราจะหมดทั้งหมดกี่เพชรนะครับผมเอาละครับมาดูดอกแรกเลย150อย่าไปหยอง ไปครับ มาอันเดียว3อัน ข้ามครับ เฮ้ย นี่หยอกหยอกยังไม่มาครับ ดอกแรก ดอกแรกได้18อันนะครับคนดูไม่รู้ว่าเราจะหมดกี่เพชร ส่วนมากก็เห็นแบบ 2,000 อัพนะแต่ผมเลื่อนไปเจอในกลุ่มอ่ะ คนอื่นเขาแบบ หมดกันแบบ800เพชรอ่ะมาสุ่มมันยังไงวะคนดู800เพชรอ่ะ เกินไป เกินไป โอ้โห
โอ้ย 200ไม่ใช่เหรอโอ้ไม่ใช่นี่หว่าโอ้ย้
โอ ยตกใจโมด
ตกใจหมด
ตกใจโมดอ่ะ ออกชุดเลยได้ไหม มาดิ
โอ้ยแบบนั้นก็
ปึ๊บ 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 รู้สึกเกลือๆฮะคนดู แลกตั้ง250อันเลยนะปั๊บ โอ้ยได้4อันมาอยู่ได้60อันละ ถือว่าแบบยังได้น้อยอยู่นะคนดูนะแบบออกสักแบบ100อันอะไรเงี้ยมันสิออกบอ ไป
อืม
ปึ๊บ ปึ๊บ ยังอยู่ยังอยู่
คนอื่นแบบ
โอ้โหได้น้อยจัด
100โทเค็นเขาออกได้จังวะ
เราคือออกยากเลย
เอาดี เออ
เราหมดไปประมาณกี่เพชรแล้ววะเนี่ยตอนแรกมี1,900ประมาณแบบ
ประมาณเนี้ย อ่ะ
500-600เพชรแล้วอ่ะไปต่อไปต่อ
เออ
ปั๊บ มาแล้ว
อีกเยอะอีกเยอะเลย
เราจะลองแบบไปข้ามดูนะครับคนดู โอ้ อาจจะแบบออกชุดเลยก็ได้อะไรเงี้ย
จริงจริง
โอ้ออกทีละอันอย่างเดียวเลยโอ้โหโอ้โห หนักแท้โอ้คือหนักแท้วะ
โอ้โหเอาดี
โอ้ย ไปกันต่อครับ อย่าไปหยองอย่าไปหยองมันต้องข้ามนะกิจกรรมแบบนี้เชื่อผมนะคนดูปั๊บ เห็นไหมเราข้ามก็ออก2อันอยู่100อันละ เพชรเหลือ2,000น่าจะพอนะแต่ก็จะเจ็บเติบอยู่อ่ะ <laughs> เฮ้ย เอ้ย เฮ้ย3 4 5ปั๊บ
โอ้ยร้อยโทเค็นไม่เห็นมาเลยว่ะ
มันไม่มีแบบ 5อัน10อันบ่แบบ200เลยทีเดียวรู้เรื่อง
จริง
แต่ท่าเต้นเท่จัดอ่ะ
โอ้ยคัมแบ็ก้
โอ ยของมันต้องมีตัวนี่ ปั๊บ คือออกชุดเลยได้ไหมแบบจะเอาไปอัพเสื้อขาวอีกอะไรเงี้ย มาดิ
เนี่ย
มาโอ้ยได้4อันว่ะ มันน่าจะมีสักแบบ100แบบมาเนี่ยคนดู ออกยากแท้ไปต่อ ออกยากตายแท้ล่ะ
เขาเห็นคนอื่นแบบ
มา โอ้โห
หมดน้อยจัดเลย
เจ็บแผลว่ะ
โอ้ย
อู้แสบแผลว่ะ โอ้
เอาดี
ย เดี๋ยวมันบ่แม่นแล้วเอาผู้สาวมาหลอกกัน เอาผู้สาวมาหลอกเอาผู้สาวมาหลอก เฮ้ย เมียนบอกว่ะ อีกตั้ง100 อันนะคนดูไปครับผม2 อัน 3 อัน
อุ้ย 100โทเค็นมาเปล่า
100บอโอ้ถูกเอ้ยตอนนี้แบบได้อยู่ได้อยู่170ละ ไป ฮึบ อึ๊บ เกลือเทวะ
โอ้โหอีกอันเดียวลืมเลย
โอ้ย โอ้ยเสียแผลว่ะ
ลืมเลยว่ะ
แผลนี้แสบจัด
ลืมจัดเลย
ฮึบ เราจะไม่ข้ามดูนะเราจะไม่ข้ามดูนะอุ้ยออก2 อันบ่อยอยู่ ที่แบบสักแบบ200 อันก็ไม่ว่ากันเนาะคนดู เป็นแบบได้ท่าเต้นด้วยอะไรเงี้ย โอ้200ละอีก50 อันเฮ้ยเราหมดไปแบบ โอ้ เรามีเท่าไหร่นะดูก่อน
โอ้ย 1,800 แล้ว1,800แล้ว
เรามี 2,900อ่ะโอ้โห
เออ
โอ้ย
สายอีหยังแล้ว
2 อันรัวๆหน่อยมาไหนเว้ยมาไหนเว้ย
ไม่ จะสุ่มตู้อื่นผมหมดไม่เยอะไงตู้นี้มันเลยหมดเยอะมั้ง ตู้อื่นแบบไม่เหมาหมดเลย
โอ้แสดงว่าแบบดวงหมดแล้ว
จริง
ที่เผลอ เผลอเลยอ่ะ
โอ้โหเอาดี
<laughs> ที่เผลอ สมมติว่าใกล้ใกล้ครบเราแบบออกเสื้อเลยดีอยู่นะเนี่ย ไปหน่อยไปหน่อยโชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์ของหน่อย
จริง
มาดิ
มีของหรือเปล่า
2 อัน
ถ้าเต้นก็ได้
ปึ๊บ ว้าย มันคือเหลือหน่อยเถอะวะไปทีเดียวสองอันไป มันเร็วไป โอ้โห
โอ้
เกลือยันเม็ดสุดท้าย
จริง
มาครับเราจะแบบ ซัดเลยนะแรกเลย
จัดเลยครับจัดเลย
จัดเลยจัดเลยจัดเลย โอ้โหได้แล้วครับดีใจจังเล
มันนับเท่าไหร่ นับเท่าไหร่
ย เปิดเลยครับผมเราหมดชุดนี้ประมาณนะเท่าไหร่เดี๋ยวลบก่อน
มันนับเท่าไหร่
2,951 ลบ
โอ้โห
671 นะครับคนดู ก็จะเป็น โอ้โห 2,200 อ่ะ หมดเยอะจัดอ่ะ
หนักจัด
หมดเยอะจัดเลย
เลย
ไอ้นี่ไงคนดูโหแจ่มเลยคือแจ่มเลยใครแบบเป็นสาวกบูล็อกอ่ะ
โอ้ยเอาดี
อัพเท่าไหร่อุ้ย300อัพเลยวะ
จัดเลย
เรียบร้อย เราหมดทั้งหมดก็คือแบบ
จัดท่าเต้นต่อเลยจัดท่าเต้นต่อเลย
2,280 เพชรนะครับแล้วก็บวกไปอีก300ก็จะเป็น 2,580 เพชรนะครับทั้งหมด
จะจัดท่าเต้นต่อไหมผมว่าจะไปเติมเพิ่ม
หวานเจี๊ยบ ถ้าเต้นมันจะพอไหม300เพชรอะผมว่าไม่น่าพอนะ
ไม่ผมว่าจะเติมเพิ่มอีกประมาณ500เพชรอะ
ได้เดี๋ยววินเนอร์เข้าไปสุ่มนอกรอบเหรอ
โอเค
โอเคครับ
ครับผม
ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้จนจบนะครับเดี๋ยวผมจะไปรีวิวช่วยดูฝากดูกดไลค์คลิปนี้ด้วยผมมาสุ่มให้ดูแล้วใครจะสุ่มตามก็ไม่น่าหมดเยอะเกินนี้หรอกคนดูก็ไม่เกลือมากก็อยู่ในขั้นพอดีนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับไปดูในเกมกันเลย
First blood.
ล่วง
Triple kill.
โอ้ยเอาจ้าเพื่อนเอาจ้า เฮ้ย
Triple kill.
สามหัว มาดิ
กิลคูดาวอยู่
เดี๋ยววุ้นเฟกเกอร์สองกระบอกไปเลย อย่าให้เสียอย่าให้เสียเฮ้ย เฮ้ยลองหนึ่งเฮ้ย ลองสองมาดิ
First blood.
มาดิ มาดิ
Triple kill.
โอ้ยสำหรับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมนะครับใครอยากไปจัดชุดนี้ตาม เชิญเลยครับขอให้เหมือนกันนะครับบ๊ายบาย